แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ไม่รู้เป็นไร
เล่นเล่นด้วยนะครับห้าสามนะฮะ ครับ
ให้ให้ช่อเหรอ
ชนนะพี่มันจะ
ทำไมอยากเล่นเฉยๆมีความรู้สึกว่าอยากเล่นตอรี่อ่ะไม่รู้เป็นไรอยากเล่นอ่ะอยากแบบหนุกอ่ะ
ของเราใครคนหนึ่งอ่ะ
เอ้าเจไดไปไหนอ่ะ
จะได้จะได้มาจะได้
ก็ได้
แม่แม่ นะแม่ โหล
แม่เฉย
ลิซ่าก่อนกันเลย
คนเดียวพี่คนเดียวคนเดียว บุ๊ผมได้ไหมพี่พี่ล็อก
ไอ้โบ้ถ้ามึงยังไม่หยุดตีกูกูฆ่ามึงนะโบ้
มาเดอร์สเปเชียลอ่ะ
มีใครมา special ไหมครับ
เดี๋ยวไปค่ะ
ก็นี่ไงมันยังไม่ถึงเลยอยู่นี่แหละอยู่ร้านแทงดูเขาตีอยู่
มันก็เหมือนความรักนะพี่
ดูพี่ไอจอดีไหมเงียบๆแต่มานะ
เฮีย
เออบอสเวอร์จัดอะ พี่ว่าตีไปได้ป่ะพี่โล
ใจเย็นบอสบอสใจเย็นนะ ใจเย็นบอส ไม่เล่นเลย
บอลเล่นคนเดียวเลยอะ
ไอ้ที่แบบตีพังอ่ะ
ไม่ไม่แบ่งใครเลย
ไม่หลับข้าง ข้างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยงอมไงปืนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ครับอย่างนี้ต้องหาเปิดแล้วครับ เรียกเลยครับบอส
เดี๋ยวแม่งอันนี้อีกไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันโดนผม